ชื่อเสียงเพราะว่าที่เข้ามาปลุกเสกเนี่ยเดี๋ยวอยู่ในหนังสือเล่มเล่มเล่มนี้ครับเล่มที่ว่าอาจารย์นำให้ให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยเล่มนี้
อืม ครับ อ่ะครับ
ก็คือมันมีอยู่และอาจารย์นำเคยให้สัมภาษณ์อยู่ในเล่มนี้แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งที่คุณปันเขียนไว้ก็คืออาจารย์นำพุทธาภิเษกพระหมุนทุกองค์เลย หมุนหมดเลยจนวันนั้นแหละเป็นวันที่เสด็จองค์ชายใหญ่ขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์นำ
เสกพิธีอะไร
พิธีพุทธาภิเษกพระกิ่งไม้โพ
ที่ไหน
ที่ในวังอัศวินเพราะว่าหนึ่งก็คือสมัยนั้นก็ให้ให้หาพระเกจิ
อืม
ที่แบบมีหายานตรงนี้มาเพื่อมาพุทธาภิเษกพระชุดนี้พระเจ้าอยู่ให้หาก็หามาทั้งประเทศอะ
ครับ ครับ วังอัศวินนี่คือวังของของใคร
ของเสด็จองค์ชายใหญ่เจ้าฟ้านุพันธ์นิคน
อ่า เสด็จองค์ชายใหญ่ซึ่งเป็นลูกตอนตอนนั้นเป็นยังไม่เป็นลูกศิษย์
ใช่ ยังยังยัง
ยังแต่แต่นิมนต์มาให้ให้เอาเกจิที่ดังๆมา
ก็ก็ไปหาเกจิมาให้หาเกจิที่ดีที่สุดมาปลุกเสกพระองค์นี้
อ่าอ่า แล้วพอมาถึงเสกพระหมุน
ก็ก็เลยได้อาจารย์นำมาองค์เดียว
อ่ะ
มาปลุกเสก
เอ้า
อาจารย์องค์เดียวเลยมาปลุกเสก
เสกเดียวองค์เดียวเลย
แล้วมา มาองค์เดียวเลย